คำถามแรกครับ อยากรู้ว่า ถ้าพี่พงศ์เป็นอาจารย์ครับ เป็นอาจารย์สอนในมหาลัยหรือในโรงเรียนก็ได้ครับ จะสอนวิชาอะไรครับ
อ่า
อาจจะเป็นวิชาที่มีอยู่แล้วในโรงเรียนหรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ
น่าสนใจฮะน่าสนใจ เคยคิด ตอนที่ได้ยินคำถามของสนัทนะคิดเป็นสองอันเคยคิดว่าถ้าตอนนี้จริงๆนะวิชาหนึ่งที่อยากสอนนะคือวิชา เดินสบายๆใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆมันคงไม่ได้สอนหรอกคือไปเดินด้วยกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอนึกว่า
ชื่อวิชามาก
พอนึกเป็นวิชาจริงๆจำได้ละเคยนึกอยู่พักหนึ่งสำหรับพี่เองนะพี่รู้สึกตั้งแต่เด็กๆนะเรารักเรียนรู้แล้วอาจจะเป็นผลมาทำให้ ชอบทำเรื่องการ ถ่ายทอดหรือสำรวจชีวิตผู้คนน่ะเพราะเราชอบบุคคลสำคัญที่เป็นแรงบันดาลใจเราว่าเราอยากสอนวิชาบุคคลสำคัญหรือบุคคลบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีวิชานี้ในโรงเรียน แล้วไม่ได้แปลว่า พี่ต้องมานั่งเล่านะว่าในชีวิตพี่หรือในโลกนี้มีใครบ้างเป็นบุคคลสำคัญแต่พี่อยากให้นักเรียนของพี่ไม่รู้ว่าไปสอนประถมมัธยมหรือมหาลัยนะ ให้เขาไปหา คนบันดาลใจของเขาแล้วมานั่งคุยกันว่าเขาเจออะไรกันนะพี่คิดว่ามันก็น่า จะสนุกดีอยากสอนวิชานี้
ฟังดูเหมือนแบบรายการทีวีอะไรอย่างนี้เลยนะ
<laughs>
<laughs> ถ้าเอาวิดีโอไปตามถ่ายนี่คงแบบได้มารายการหนึ่งเต็มๆเลย
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับผม
คำถามสนุกดีชอบชอบ